ค่ะนี่ก็คืออีกร้านหนึ่งนะคะที่รถอยากจะแนะนำให้ทุกคนมาชิมนะคะคือร้านเจ๊ยินอาหารตามสั่งค่ะเชิญเข้าไปข้างในเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณออยนะคะเป็นเจ้าของร้านเจ๊ยินค่ะ เอ่อไม่ทราบว่าทางร้านเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ก็เปิดมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
อืมยี่สิบกว่าปีนานมากเลยนะคะเป็นร้านเก่าแก่ร้านหนึ่งของที่นี่เลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้ว เส้นทางที่จะมาที่ร้านเนี่ย มาได้ทางไหนบ้างคะ
ก็คือมาได้ก็ สอง ทางนะคะ ก็คือทางจากธนาคาร เส้นทางทางกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย หรือไม่ก็เส้นของตรงสะพานลอดค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วเมนูของทางร้านที่เป็นที่นิยมมีอะไรบ้างคะ
เอ่อ ก็จะมีต้มยำรวมมิตร
ต้มยำ
แล้วก็ผัดฉ่าปลา
อ่าต้มยำรวมมิตร
แล้วก็คะน้าหมูกรอบค่ะ
อ๋อค่ะแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมที่เป็นที่นิยมของคนที่นี่อะค่ะ
ก็มันก็จะมีพวกปีกไก่ทอดน้ำปลา หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
อ๋อปีกไก่ทอด
แล้วก็จะมีพวกกระเพาะหมูเกี๊ยมฉ่าย
อื ม
อะไรพวกนี้อะค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะงั้นก็เดี๋ยวจะทดลองชิมเลยนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้มยำก่อนนะคะ รสชาติเข้มข้นมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่นี่จะทำแบบ สาม รสกันเลยอะค่ะ ก็คือว่า
ใช่ค่ะใช่
มีเค็ม มีหวาน แล้วก็มีเปรี้ยวเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะออกทั้งสามรสจริงๆด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะต่อไปดู
ผัดฉ่า
ผัดฉ่าปลานะคะนี่เป็นปลาอะไรคะ
เป็นปลา ช่วงนี้น่าจะเป็นปลาหนวดรามอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ปลากะพงจะค่อนข้างหายากหน่อย
อ๋อ
แต่ที่จริงอะลูกค้าจะชอบ ทานปลาตรงนี้กันเลย ช่วงเนี้ย
ค่ะ
ปลามันจะออกนิ่มๆแล้วก็มันจะออกรสเผ็ดของพริกไทยแล้วก็หอมด้วยใบโหระพาค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะออกเผ็ดแต่ก็ไม่เยอะมาก
ใช่เพราะเราต้องแล้วแต่ระดับความเผ็ดของลูกค้าว่าลูกค้าต้องการเผ็ดแบบไหนอะค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็น
แล้วก็นี่คะน้าหมูกรอบอะค่ะ
คะน้าหมูกรอบ
ค่ะ
ผักกรอบมากค่ะ กรอบจริงๆ <laughs>
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
ค่ะ
ถือว่าสามอย่างนี้ที่แนะนำมาเนี่ยเป็นอร่อยมากค่ะ
ใช่ เพราะว่ามันจะได้แบบคล้องจองกันก็คือมีต้มยำมีผัดฉ่าแล้วก็มีผัดผักแก้ความเผ็ดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ร้านนี้นะคะ ถือว่าเป็นร้านอร่อยร้านหนึ่งนะคะ ใครผ่านมาหลังสวนนะคะ แวะชิมได้นะคะ เป็นร้านอร่อยค่ะ